มันก็ลงทุนกันไปนะหลัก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 เท่าไหร่หลักครึ่งแสนขั้นต่ำนะ ลงทุนกันหลักครึ่งแสนสวัสดีนะครับนะจัดของขวัญมาแล้วก็ถามได้เลยนะคนละหนึ่งคำถามนะเราก็ดูดวงกัน ก็อย่างที่บอกอะเวลา เราจะลงทุนอะไรทุกวันนี้เราก็ต้องดูสวัสดีนะครับนะ นะก็จัดของขวัญมาเสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามได้เลย มีหลายๆคนนะมาบอกผมเมื่อวานนี้ผมก็บอกว่าเออถ้าคุณโดนหลอกแล้วมันจะทำยังไงได้เอ๋ เอ๋ชินคิดถึงเราไหม ไพ่บอกว่าช่วงนี้เป็นไพ่พระฤาษีครับเขายุ่งกับงานมีแต่ปัญหางานเต็มไปหมด ถามว่าไอ้เรื่องคิดถึงวันนี้คงยังไม่มีเวลาครับพูดตรงๆไม่โกหกนะไพ่พระฤาษีเนี่ย คือเป็นคนที่แบบว่ายังยังไม่ค่อยหมกมุ่นเกี่ยวกับไอ้นี่แต่หมกมุ่นกับงานช่วงเนี้ยคือจิตเขาตอนนี้คือทำแต่งานอะ จิตเขาอะทำแต่งานไม่ไม่ไม่มีเวลาจะสนใจอะไรอันนี้พูดตามหน้าไพ่